แม่
ฉี่ที่ตำรวจแก
แม่เอาคนอะไรทำไมอุ้ยเฮ้ยอีตะกี้เห็นแม่อ้าว
สาบานเพื่อนเลย สาบานเพื่อนเลย
อีตะกี้อยู่นี่
แม่หนูขอหนูขอตังค์
จะขอตังค์ไปอะไรอันนั้นกันหนักเนี่ยอุ้ยแพ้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 หนีไปเร็วไปจับแพ้เร็ว
ไม่ไปเตะแพะ
เตะทำไมเนี่ย
เตะแพะ
เตะ
อุ้ยอยากเตะแม่
เตะเลย
อุ้ยเตะแม่เตะแม่เตะแม่อุ้ยแม่แม่ค่ะหนูขอโทษค่ะหนูคือหนูแค่เตะเล่นเฉยๆค่ะหนูจะไปเตะโจรหนูฝึกเตะอยู่ค่ะ
เตะแม่เป็นบาปเลย
หนูขอไปเตะต้นไม้ได้ไหมคะตื้อ
อย่าไปเตะต้นไม้สิ
ตื้อ ทำไมอยากฟัง
มันดื้อ
โอเด
ทำไมชอบเลยนะกูแดงกูแดงอยู่นั่นแหละ
ทุกคนไหมทุกคนชอบมัดผมเบีย
ไม่ใช่พูดแบบฝึกแล้วตุ๊กตาแล้วของไหน
จะตกแล้วเหรออุ้ยตำรวจอยู่นี่เตะเตะไม่
มีนะมีนะ
ไป
ขึ้นที่ผิดขึ้นคนครับ
อุ้ยขึ้น หัวงาน ไป
ตุ๊กตา
อุ้ย เอ้าเอ้าอะไรเนี่ยวิธีที่
โอ้โห
อุ้ยกลัวขอลงนะ
ขอร้องน้องอย่าเยอะอย่าเยอะเชื่อของพี่เองไม่อยากเลยถ้าของผมได้อยากไปสอนได้ดีดีจังเลยมันทำอะไรได้ได้ได้อะไรกางเกงในเนี่ย
ไหน กลัว ไม่กลัว ไม่กลัวใครเอาคุณอยากเล่นอยากเล่นจัง
ไม่ค่ะ
ไม่กลัวเขาแต่แย่ ไม่หรอก
ไม่ใช่หนูตำรวจหรอก
เนี่ยเป็นคลื่นน้ำ
บี